สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ส่วนด้านนี้คือเครื่องปรับอากาศรุ่น limited เปิดปุ๊บเย็นปั๊บปั๊บละปั๊บปั๊บค่ะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับพริตตี้สาวบีกมลาสณจุดจุดนี้ดิฉันกำลัง present ความปังของเครื่องปรับอากาศนะคะใกล้เข้าสู่หน้าร้อนเต็มทีแล้วแต่ว่าอากาศมันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนอกจากร้อนแล้วบางพื้นที่ยังคงมีฝนตกนะคะไปดูภาคเหนือกันก่อนเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ฝนตกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอาจจะตกได้ที่พะเยาน่านและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมและสกลนครภาคกลางฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาค่ะภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันคลื่นสูงกว่า สอง เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะ โอ้โหแค่ช่วงเปลี่ยนฤดูนี่มันยังร้อนขนาดนี้แล้ว และถ้าเข้าหน้าร้อนเนี่ยไม่ต้องเอากระมังมารองเหงื่อกันเลยเหรอคะเนี่ยพูดขนาดนี้แล้วซื้อเถอะค่ะแอร์เนี่ยพร้อมมากๆแล้วลดราคาด้วยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยขายของเก่งจริงๆเลยนะเราส่วนตอนนี้ขอตัวไปทำงานต่อเลยแล้วกันนะคะลาเลยค่ะสวัสดีค่ะณจุดจุดนี้เครื่องปรับอากาศของเราเป็นรุ่น limited นะจ๊ะเปิดปุ๊บเย็นปั๊บปะละละปั๊บปั๊บจ้า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ